สี่ทุ่มครึ่งค่ะหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่จนหมด
โดยทางนี้ภายในจุดบริการนะคะได้มีการติดตั้งจอแสดงสถานะรถผ่านระบบ จี พี เอส ให้พี่น้องประชาชนสามารถดูเวลาที่รถแต่ละเส้นทางจะเข้ามาถึงท้องสนามหลวงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ข้อมูลการเดินทางตลอดทั้งวันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ บี เอ็ม ที เอ Contact Center โทรสายด่วน หนึ่งสามสี่แปด หรือว่าไปดูที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะขอสมก.พร้อมบวกค่ะ
ขณะที่จังหวัดต่างๆหน่วยงานภาครัฐและประชาชนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศลและร่วมเป็นกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยที่ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองท่าบ่อจังหวัดหนองคายนางรำกว่าพันคนค่ะได้ร่วมรำถวายเพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในกิจกรรมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณเจ็ดสิบปีแสงเทียนจากใจประชารำลึกคราเสด็จเมืองท่าบ่อซึ่งอำเภอท่าบ่อร่วมกับทุกภาคส่วนจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครั้งที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรชาวท่าบ่อเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยข้าราชการและประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันจุดเทียนถวายความอาลัย
ส่วนที่ศาลาการประเรียนวัดอุดมธานีพระอารามหลวงจังหวัดนครนายกมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบง่ายและเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี
ส่วนที่โถงอาคารผู้โดยสารภายในประเทศท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ
ส่วนที่ศาลากองอำนวยการองค์พระประถมเจดีย์จังหวัดนครปฐมค่ะมีพิธีบำเพ็ญกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีข้าราชการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทับหลวงและก็ตำบลม่วงตารถตลอดจนพี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดีค่ะ ส่วนที่โถงอาคารผู้โดยสารภายในประเทศท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะผู้อำนวยการท่าอากาศยานก็นำคณะผู้บริหารรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมปฏิญาณตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยประธานในพิธีได้กล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อแสดงความจงรักภักดีตามด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อถวายความอาลัย จากนั้นได้เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมพิธีได้ลงนามในสมุดเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ส่วนที่สนามกีฬาบ้านกะยินสุอำเภอพญาตองซูจังหวัดจะอินเซกจีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมากองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า ดี เค บี เอ นำตัวแทนส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในเมืองพญาตองซูรวมกว่าห้าร้อยคนร่วมพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพิธีการลดธงครึ่งเสาวางพวงมาลาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ขออภัยค่ะวางพวงมาลาหน้าพระฉายาลักษณ์ เยาวชนขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีและผู้แทนอ่านสารแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนชาวไทยซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปท่ามกลางฝนที่ตกอยู่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมคะที่ป่าดงใหญ่ตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจากที่เคยอุดมสมบูรณ์โดนบุก